สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ จะมาให้ดูวิธีการย่างปลาหมึกของผมนะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับในวันที่ตลาดเงียบนะครับเนาะลูกค้าไม่เยอะเลยนะครับลูกค้าไม่มีนะครับบางตลาดก็โดนปิดไปนะครับช่วงนี้ก็จะแย่หน่อยนะครับเนาะ แต่ก็ พยายามหาเวลาที่ตลาด พอย่างปลาหมึกถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้นะครับเนาะ ผมก็พยายามถ่ายทำให้อยู่นะครับแต่เผอิญ ไอ้โทรศัพท์ผมนะครับ memory card มันเต็มนะครับ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปนะครับ นี่ครับช่วงโควิดช่วงนี้โอไมครอนมานะครับพีคสุดๆเลยนะครับบ้านผมติดวันหนึ่งก็ประมาณ 200-300 รายเลยนะครับ ตลาดเตลิดปิดหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ ครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสที่3 มีนานะครับเนาะ ก็มีโอกาสก็ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สำหรับเทคนิคการย่างปลาหมึกของผมนะครับเหมือนเดิมนะครับไฟแรงนะครับ เราจะย่างหมึกยังไงให้ จะรู้ได้ไงว่าปลาหมึกสุกนะครับ เวลาปลาหมึกที่เราย่างนะครับ เราย่างโดนไฟใช่ไหม เพื่อนๆสังเกตว่าน้ำหนักกับสีมันจะต่างกันนะครับ ถ้าหมึกมันสุกอ่ะมันจะเบาครับ ไม่ต้องอะไรมากครับเวลาเรายกอะครับ สีมันก็จะสากๆนะทุกท่าน เวลาเราย่างหมึกไอ้ที่หมึกบางทีอะที่เราเอามาย่างใหม่ๆอะสีมันจะสดเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันสุกอะสีมันจะสากๆครับแล้วมันจะเบามือครับเพราะน้ำจากปลาหมึกอะ มันลงไปเตาถ่าน ครับ ถ้าเราย่างนานๆเราก็จะรู้มือเองนะครับสำหรับท่านที่ย่างทานหรือว่าย่างขายครับ ถ้าเราย่างปลาหมึกนานไปมันจะเหนียว ปลาหมึกจะเหี่ยวครับ จะเหี่ยวเกินนะครับ นี่ครับ ไอ้ด้านขวามือนะครับไอ้ด้านขวามือเห็นไหมเพื่อนๆไอ้ชุดด้านขวามือเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันสดอยู่ใช่ไหมครับนี่ดู สีมันจะสดนะครับ ถ้าปลาหมึกมันสุกมันจะเบาครับ เดี๋ยวน้ำลงไปเพื่อนๆเห็นไอ้ที่มันขึ้นมานี่ไหมเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย ไม่ใช่หิมะเมืองไทยนะมันเป็นขี้เถ้า <laughs> ผมย่างขี้เถ้าเต็มหัวผมหมดแล้วครับ <laughs> อาชีพปลาหมึกมันเป็นอาชีพที่ร้อนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะบอกไงร้อนแล้วเหนื่อยนะ คนที่จะทำได้จริงๆต้องมีจิตใจที่สู้จริงๆนะครับ นี่ครับ เราต้องทำต้องเสียบให้เขาเสร็จต้องทำความสะอาดต้องเอามาย่างต้องทำน้ำจิ้มให้เขานะครับ ก็เป็นอาชีพค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะครับผมต้องขอบอกตรงๆนะครับเนาะ มันร้อนด้วยใครทนร้อนไม่ได้นี่ ก็เรียบร้อยเลยนะครับเพราะเราต้องอยู่กับเตาตลอดนะเพื่อนเนี่ย เตาถ่านแล้วเจอกับหน้าร้อนนะครับ ดูนะครับ ก็สีเขาก็จะเปลี่ยนนะปลาหมึกนะถ้ามันสุกนะครับ เอาง่ายๆถ้าเพื่อนยกปุ๊บเรา ชั่งจากน้ำหนักมือเราก็ได้นะครับ ถ้าเราย่างไปนานๆเราก็จะรู้นะ รู้เองนะครับ ว่ามันสุกหรือไม่สุกนะครับช่วงเวลานี้เราก็ไปใส่น้ำจิ้มได้เนาะ ก็ค่อยๆทำไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับเนาะทุกท่านที่ตกงานกำลังมองหาอาชีพนะครับ อาจจะไม่ใช่อาชีพปลาหมึกย่างก็ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบความร้อนเนาะ ไม่ชอบความร้อนหรือ ชอบทำอย่างอื่นเพื่อนๆก็ไปหาอย่างอื่นทำนะครับเราลองไปขายที่ตลาดดูนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จในอาชีพปลาหมึกย่างนะครับ บางคนทำก็เจ๊งเยอะไปนะครับ ทำเจ๊งเยอะนะครับส่วนน้อยนะครับที่จะทำประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนน้อยนะครับ เพราะอาชีพเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ คาวด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคาวเหนื่อย ต้องบอกแบบนี้เลย ส่วนมากเขาจะไม่ชอบกันนะครับเพราะมันร้อนเวลาย่างก็ร้อน ทำก็ยากนะครับ ไหนจะคาวอีก แหล่งซื้อยากอีกนะครับ ก็เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับเนาะเรื่องสูตรน้ำจิ้มนะครับไอ้เรื่องสูตรน้ำจิ้มมาเดี๋ยวผมขอค้นเพิ่มขึ้นอีกนิดนะครับ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนครับผมกำลัง เรียบเรียงนะครับ กำลังเรียบเรียงอยู่ อาจจะดึงเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ FC ทั้งหลายนะครับที่อยากได้เพื่อนๆนะครับที่อยากได้สูตรน้ำจิ้มของผมตัวนี้ไปนะครับ ก็จะ พยายามถ่ายทอดให้ดีที่สุดนะครับ อาจจะดึงเข้าไปในกลุ่ม Facebook นะครับผมต้องเช็คด้วยว่า ท่านที่จะมา ขอสูตรน้ำจิ้มเนี่ยเขาอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วมาขอสูตรน้ำจิ้มผม มันก็อาจจะเกิดคู่แข่งขึ้นมาได้นะครับเนาะไอ้ตัวนี้ผมก็ต้องสงวนสิทธิ์ สูตรน้ำจิ้มตัวนี้ผมไว้นะครับ ท่านไหนที่รอสูตรน้ำจิ้มก็รออีกหน่อยนะครับรอยอดชั่วโมงผม เพิ่มขึ้นนะครับ ยอดติดตามผมเพิ่มขึ้นประมาณพันกว่านะครับเดี๋ยวผมถึงเวลาเดี๋ยวผมจะมาให้นะครับน่าจะพันกว่าๆนี่แหละครับนะผู้ติดตามนะ เดี๋ยวได้นะครับเดี๋ยวได้ทุกคนผมอาจจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ก็ อยากจะ ให้เพื่อนๆเหมือนกันนะครับสูตรน้ำจิ้มแต่สูตรนี้ผมใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับประมาณ7 ปีนะครับก็ต้องให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะกับผู้ติดตามช่องนะครับเนาะ ก็ย่างไปนะครับ เดี๋ยว นานๆไปนะครับไอ้เนี่ยปลาหมึกมันเขาก็เริ่มจะหดเลยนะครับที่จริงมันออกมาสีเหลืองสวยเดี๋ยวย่างไปย่างไปมันจะหดไปหดไปครับ ไอ้ตรงที่สีขาวๆมันขึ้นมานะครับน้ำปลาหมึกมันหยดลงไปในไฟนะครับนะครับกลับมาแป๊บเดียวเห็นไหมครับ นะครับ ยกดูผมยกดูแป๊บเดียวผมรู้ละแล้วผมก็ไปใส่น้ำจิ้ม ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ออกแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราย่างไปนานไปอ่ะมันเหนียวเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ไม่ต้องเอาออกเลยนะเนี่ยครับ เนี่ย เราจะให้เนื้อข้างในเขากรึบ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 นิดนึงนะครับเนาะเวลาย่างนะครับเนาะไม่ใช่ว่าย่างจนไหม้หมดลูกค้าเคี้ยวเข้าไปแล้วมันเหม็นไหม้นะครับมันดำครับ แล้วยกปลาหมึกดูแป๊บเดียวหมึกสายนี่ย่างง่ายมากทุกคน ย่างแป๊บเดียวครับ อยู่ที่เทคนิคการย่างกันด้วยนะครับปลาหมึกเราจะอร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยไม่อร่อยไม่ผมว่าเกี่ยวนะครับบางคนย่างไม่สุกนะครับบางคนย่างแห้มไปนะครับ จริงๆนะครับ เนี่ย เพื่อนสังเกตครับกิริยาปลาหมึกนะครับมันจะงดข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 ด ครับ ผมว่าเกี่ยวนะครับบางคนอ่ะบางร้านอ่ะ ย่างปลาหมึกให้ลูกค้าไม่สุก บางครั้งบางร้านย่างปลาหมึกให้ลูกค้าเหี่ยวไป มันก็อยู่ที่เทคนิคของการย่างของเราเหมือนกันนะครับหรือว่าเราจะใส่ใจเราต้องย่างแล้วมาชิมดูว่าถ้าแบบไหนอร่อยที่สุดอะเราย่างแบบนั้นนะครับ ย่างแบบที่เรากินแล้วอร่อยครับสำหรับผมนะครับ ย่างสุกนะครับผมจะย่างสุกถึงลูกค้าจะเยอะผมก็ต้องให้เขารอถ้าเขาไม่รอก็ให้ไปซื้อร้านอื่นครับ เราต้องเอาคุณภาพร้านไว้ก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับทุกคนโอ้ยคลิปนี้โม้ไปเยอะว่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สูตรน้ำจิ้มก็รอหน่อยนะครับ กดติดตามกันไว้เยอะๆเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะมาสอนเองนะครับเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน